ตัว New Aston Martin DB12 680 แรงม้า 800 นิวตันเมตร 0-100 คันนี้นะครับ เคลมมาที่ 3.6 วินะเป็นลักษณะการดีไซน์ลักษณะพีระมิดทรงคว่ำลงไป เป็นการจัดออปชั่นแบบสุดตาราง ช่วงล่างมีการปรับจูนใหม่สำคัญมาก ๆ คุณสังเกตไหมเวลาผมถอยออกมาดูโป่งสำล้อด้านหลัง รุ่นเก่าๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเวลาจะเปิดเนี่ยจะต้องเอามือ นี่คือกุญแจของตัว DB12 เจาะจริงนะ ลมเข้าไปตรงนี้ แล้วไปออกตรงไหน เขาเรียกว่า Air Brake ลักอีกอย่างหนึ่งของความเป็น Aston Martin การหมุนเลี้ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะทั้งเรื่องความใหญ่ ทั้งเรื่องของการดีไซน์ใหม่ เปิดระบบจอตรงกลางให้ดู นี่คุณดูจอทุกชิ้นทุก part จะเป็นงานหนังทั้งหมด โรงผลิตหนังของ Aston Martin เนี่ยก็มีอายุ นี่คือ Cokey P ใน Aston Martin DB12 นะฮะ โอ้โห รุ่นใหม่ล่าสุด ลองนั่งคันจริง กลิ่นดีมาก มันเป็นงานหนังที่แบบเดินอัตโนมัติด้วยยืดหยุ่นมากกว่าเดิมประมาณ 500%เลย จากนี้เนี่ยในทุกๆ รุ่นทุกๆ ซีรีส์จะเปลี่ยนเป็น design language แบบนี้ทั้งหมด วันนี้เราอยู่กับรถยนต์รุ่นอะไรคุณดูกุญแจนี่ เห็นด้านหลังไหม เห็นสีแบบนี้ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนคลับ Aston Martin คุณอ๋อแน่นอน วันนี้เราอยู่กับ New Aston Martin DB12 นะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย มาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ Cokey P พาไปชมรอบคันกันแค่กุญแจนี่ เอกลักษณ์ Aston Martin นะครับรวมไปถึงรถยนต์คันนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่า Aston Martin สมัยก่อนนะครับมันมีความเป็นอนุรักษ์นิยมมากใช่ไหมแต่ครั้งนี้มีการเปลี่ยนชนิดที่เรียกได้ว่าวัยรุ่นมากขึ้น ทั้งเรื่องดีไซน์ทั้งเรื่อง performance ทั้งเรื่องการจัดองค์ประกอบต่างๆ นานานะครับ นี่คือ Super Tourer นะครับรุ่นใหม่ที่มาพร้อมความเป็น Performance Car แล้วก็สามารถใช้ Daily Use ได้แบบสะดวกสบาย และนี่คือ New Aston Martin DB12 ก่อนมาชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง VP ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Espresso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวรอบคันนะครับ New Aston Martin DB12 คันนี้กันเลยครับ โอ้โห นี่ผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่หลาย ๆ คนนะฮะรอคอยการเปิดตัวในไทยนะฮะตอนนี้มาอยู่ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว New Aston Martin DB12 นั่นเองเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวสด ๆ ร้อน ๆ เลย รุ่นนี้มีการปรับเปลี่ยน เรียกได้ว่าเป็น design language ใหม่ของ Aston Martin เลยนะครับ ภายในเนี่ยถ้าเกิดคุณขึ้นไปนั่งเนี่ยคุณจะคิดว่าเฮ้ยนี่คือ Aston Martin จริง ๆ เหรอใช่ไหมเพราะว่ารุ่นนี้นะฮะมีการปรับเปลี่ยนการดีไซน์ให้ทันยุคสมัยมากขึ้น ทั้งเรื่องของจอกลาง ทั้งเรื่องของแดชบอร์ดทั้งเรื่องของ layout ทุกอย่างเลยนะครับ แต่เอกลักษณ์ความเป็น Aston Martin เนี่ยยังคงเดิมไว้และที่สำคัญเลยตัวเครื่องยนต์ V8 ครั้งนี้คุณผู้ชม 680 แรงม้า 800 นิวตันเมตร0ถึง100 คันนี้นะครับเคลมมาที่ 3.6 วินาทีนะเพราะฉะนั้นคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายมากขึ้นจริง ๆ เรื่องช่วงล่างนะครับมีการพัฒนาใหม่ เรื่องภายในภายนอกมีการพัฒนาใหม่ทั้งหมดเลย ความน่าสนใจของคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกกันอ่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการดีไซน์ดีกว่านะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นบนถนนเนี่ยคุณรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเขาคือ Aston Martin แต่มีรายละเอียดนะฮะที่รุ่นใหม่เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเริ่มต้นกันเลยคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอกลักษณ์ หลังจากนี้ไปเนี่ยจะเปลี่ยน CI ของโลโก้นะครับทั้งเรื่องความใหญ่ทั้งเรื่องของการดีไซน์ใหม่ อันนี้ดูล้ำสมัยมากขึ้นนะ แต่ยังคงเอกลักษณ์ที่เป็นปีกแบบนี้ใหญ่ขึ้นด้วย ครั้งนี้เนี่ยนะถ้าเกิดคุณเทียบกับมือเกือบเท่ามือแล้วถือว่าดูดีมากขึ้นนะครับ ชุดโคมไฟหน้าของคันนี้จะเป็นตัว LED เต็มระบบนะครับ แล้วก็ตัว ไฟหน้าเนี่ยถ้าเกิดเวลาคุณขับตอนกลางคืนนะตัว reflector ตรงเนี้ยเป็นลักษณะการดีไซน์ลักษณะพีระมิดทรงคว่ำลงไป ซึ่งถ้าเกิดคุณเปิดไฟหน้ามันจะมีการ reflect มันจะสวยงามมาก ๆ เดี๋ยวผม insert ให้ดูนะครับ เป็น LED แบบนี้แล้วก็เปิดปิดปรับสูงต่ำ auto ครบนะครับไฟ Daytime Running Light จะอยู่ด้านบน ถ้าเกิดคุณเปิดไฟเลี้ยวนะครับตรง Daylight เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวแทน แล้วก็เอกลักษณ์จะมีกิมมิคนะฮะคุณลองสังเกตดีๆว่าตัวโคมไฟหน้าเนี่ยขอบด้านบนจะมีลักษณะแบบนี้ เหมือนตรงไหนภายในรถยนต์เดี๋ยวผมพาไปดูต่อนะในส่วนของฝากระโปรงอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ DB12 นะครับ มีเหลี่ยมสันนะฮะแล้วก็มีความเป็น muscle เหมือนเดิมเลย ซึ่งเวลาคุณอยู่ใน cockpit คุณอยู่ในรถยนต์อยู่หลังพวงมาลัยแล้ว คุณจะรู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยโอ้โหด้านหน้านะฮะมี เส้นสายที่นะพร้อมจะให้คุณเนี่ยนะกดคันเร่งทันทีเลยช่องตรงนี้เจาะจริงด้วยนะครับแล้วก็ภายใต้ฝากระโปรงคันนี้นะครับคือเครื่อง V8 นะรถยนต์คันนี้นะฮะระบบการส่งกำลังต่างๆเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆเกียร์ ZF กระจังหน้าดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน ความใหญ่แล้วก็ layer นะฮะถูกเปลี่ยนเป็นชิ้นเดียวกัน และ Air Curtain ตรงนี้นะครับมีการดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่ารถที่เรามารีวิว ยังไม่ได้เป็นรถ production แบบ 100%นะซุ้มล้อด้านข้าง ซึ่งตรงเนี้ยผมสังเกตเห็นจะมีตัวสวิตช์ปรับนะครับตามความเร็วที่คุณขับดีไซน์ของตัว DB12 เนี่ยคันนี้เนี่ย ADAS ครบเลยกล้องรอบคันนะครับตัว Adaptive Cruise Control Lane Keeping มีมาให้ทั้งหมด เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นนอกจากจะเป็นตัว performance แล้วนะครับเขายังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ครั้งเนี่ยนะพอเราไปดูภายในเนี่ยโอ้โหว้าวมากๆ จุดตรงนี้คือจุดติดตั้งตัวกล้องรอบคัน แล้วก็วัสดุตรงนี้ดูดีนะ ถ้าเกิดคุณมาสัมผัสจริงๆเนี่ยรู้เลยว่ามันคือวัสดุมีความพรีเมียมมากๆนะครับนี่คือเอกลักษณ์ความเป็น Aston Martin ไม่ว่าจะเป็นรถสไตล์ไหนนะครับ ถ้าเกิดหน้ามาทรงนี้เนี่ยคุณรู้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเรื่องมิติตัวถัง Dimension เนี่ยถ้าเกิดคุณเทียบกันนะครับกับรุ่นเก่าเนี่ย ความใหญ่ความกว้างนะความยาวรวมไปถึงตัวโป่งซุ้มล้อหน้าและหลังเนี่ยมีการขยายใหญ่มากขึ้นทุกมิติเลยนะมากันต่อในส่วนของล้อคันนี้เนี่ยนะฮะเป็นการจัดออปชั่นแบบสุดตารางทั้งหมดนะทั้งเรื่องของล้อทั้งเรื่องของเบรกนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นตัว Production ขายจริงเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าลายล้อจะเป็นยังไงใช่ไหมอยู่ที่คุณเลือกออปชันด้วยคันนี้ล้อเนี่ยที่ติดตั้งอยู่ในคันนี้นะครับเป็นล้อ forged นะครับเป็นตัว Five Spoke ด้วยแล้วก็ลวดลายเนี่ยเอาจริงผมว่าสวยนะ รัดด้วยยางนะครับ Michelin Pilot Sport 5 ด้วยนะฮะซึ่งเป็น AML ด้วยเป็นของ Aston Martin ขนาดยาง 275 35 ZR 21 อันนี้คือล้อคู่หน้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณดูในกรุภายในโป่งซุ้มล้อเนี่ย นะครับด้านบนจะมีตัวช่องดักอากาศตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับคือยังมีเอกลักษณ์ความเป็น Aston Martin แต่พัฒนาให้ดูมีความสดใหม่ แล้วก็ ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เป็นโลโก้ Aston Martin นะครับช่องตรงนี้ นะครับเป็น channel ลมออกจริงด้วยมาออกด้านข้าง เวลาคุณขับด้วยความเร็วสูง เพราะรถประเภทเนี้ยเรื่องหลัก aerodynamic สำคัญมาก ๆ คุณสังเกตไหมเวลาผมถอยออกมา รถจะมีความเตี้ย นะฮะเตี้ยมากแล้วก็เน้นความวายออกด้านข้างนะเพราะฉะนั้นเรื่องของ การควบคุมตัวรถเนี่ยเขาบอกว่าพัฒนามากขึ้นด้วย ด้านบนนะฮะกระจก มีตัว Wide Angle Camera นะครับช่วยเรื่องของการทำงาน ADAS ต่างๆ สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างนึงเลยผู้ชมเรื่องของฝาครอบกระจกมองข้างรุ่นนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นแบบ frameless เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีขนาดใหญ่ มีตัว blind spot มีกล้องรอบคัน แล้วก็ยื่นออกมาให้ตอบสนองการใช้งานให้มันชัดเจนมากขึ้นดูโป่งซุ้มล้อด้านหลัง นี่คือความเซ็กซี่ของ Aston Martin ใครที่ใช้ Aston Martin รุ่นเก่าๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเวลาจะเปิดเนี่ยจะต้องเอามือไปดันใช่ไหมเพื่อให้มือจับเนี่ยดึงออกมา แต่ครั้งนี้ถ้าเกิดคุณปลดล็อกรถยนต์ นะครับเขาจะกางออกมาให้อัตโนมัติด้วยเพิ่มเติมความสะดวกสบาย นี่คือกุญแจของตัว DB12 นี่ทำอะไรได้บ้างนะ เปิดฝาท้ายนะฮะล็อกรถปลดล็อกแล้วก็คุณดูรายละเอียดของตัวกุญแจดิ ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Aston Martin เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมปลดล็อกให้ดู นี่ เห็นป่ะกางออกมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง อยู่ใน position ของการใช้งานจริงเนี่ยกระจกจะยื่นออกมาแบบนี้ มีไฟเลี้ยว มีกล้องรอบคันนะครับ เป็นแบบ frameless แบบนี้ ขอบจะเป็นสีดำเงานะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือ blind spot นี่สำคัญมาก ๆ นะ เพราะว่ารถเขาทัศนวิสัยเนี่ยนะฮะ ถ้าเทียบกันกับรถเก๋งเนี่ยอาจจะแบบกระจกเล็กไปนิดนึงใช่ไหมแต่พอมี blind spot เนี่ยจะช่วยขึ้นมากนะครับ นี่คือตัวถังด้านข้างของตัว DB12 ล้อด้านหลังสเปค 325 30 ZR 21 อย่างที่บอกคุณผู้ชมคันนี้คือล้อที่เป็นสเปคที่เขาติ๊กมาสุดตารางแล้ว แล้วแสดงความเสียใจกับลูกค้าด้วยนิดนึงตรงที่ล้อลวดลายนี้นะครับอาจจะไม่ได้เห็นจริงในรุ่น Production นะเอ้ยแต่ผมมองว่ามันสวยมากๆนะเรื่องของ fitment คุณดู ประมาณเท่าไหร่ประมาณ 2 นิ้วนะครับก็คือจริงๆแล้วมันสามารถใช้งานได้ปกติแหละเพราะว่าช่วงล่างเขามีการปรับให้ range การใช้งานเนี่ยมันกว้างมากขึ้น อีกจุดหนึ่งนะที่เราอยากจะ present กันก็คือช่องตรงนี้นะครับเป็นช่องดักลมเจาะจริงนะลมเข้าไปตรงนี้แล้วไปออกตรงไหน นี่เขาเรียกว่า air brake จะอยู่ตรงนี้ คุณจะสังเกตเห็นว่า Aston Martin หลายๆรุ่นนะครับเขาจะไม่ได้มีหลักการดีไซน์ที่เน้นสปอยเลอร์ ducktail ใหญ่ๆ หรืออะไรก็ตามใช่ไหมแล้วเขาทำงานอย่างไรล่ะเวลาวิ่งเร็วๆใช่ไหมลมจะมาออกตรงนี้ ตั้งขึ้นมาช่วยเรื่องหลัก downforce แล้วก็ถ้าเกิดคุณขับด้วยความเร็วประมาณแบบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยนะครับตรงนี้จะยกขึ้นมาด้วย ช่วยให้ตัว Air Brake เนี่ยมันสูงมากขึ้น มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสปอยเลอร์ลมที่เราแบบเราไม่ได้มองเห็นแต่เรื่องการดีไซน์แล้วมันเรียบมันหรู นะครับด้านบนตรงนี้มีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บนหลังคานะครับกระจกด้านหลังแนวยาวแบบนี้แล้วก็ถ้ายืนตรงเนี้ยดูโป่งซุ้มล้อด้านหลังดิเซ็กซี่มากนะครับฝาถังน้ำมันอยู่บริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับไฟท้ายยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Aston Martin นะครับเป็น LED เต็มระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว LED Light Guiding กับไฟเลี้ยวเนี่ยนะฮะจะเป็นเส้นบางๆ แต่เห็นชัดเจนนะครับน่าเสียดายตรงที่วันนี้นะฮะเราไม่ได้เจอ Aston Martin DB12 นะครับในรูปแบบการ start รถเพราะว่าตรงเนี้ยอาจจะบอกว่าเป็นตัว pre-production ก็ได้นะครับเรื่องของการ start เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนตอนรีวิวตัว DBX นะครับแต่ อยากจะให้รู้ไว้นะฮะว่าเครื่อง V8 รุ่นนี้กระหึ่มเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสถ้าเกิดเขาเป็นรถแบบ Production Car สามารถ start ได้สามารถเบิ้ลได้ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งไฟเลี้ยวจะขึ้นทั้งโคมแบบนี้เลยคุณดู แล้วก็ตัว LED Light Guiding เนี่ยเขาจะเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับโลโก้ Aston Martin ด้านหลังนะฮะเป็นตัวรูปแบบใหม่ แล้วก็ตัวฟอนต์เนี่ยมีความคมมากขึ้น เขียน Aston Martin อยู่ฝาท้ายเหมือนเดิมนะครับ กล้องด้านหลัง เซ็นเซอร์ด้านหลัง แล้วก็ layer ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัว gloss black ซึ่งปลายท่อออกคู่ซ้ายขวาตรงนี้ เห็นปะการจัดสรรพื้นที่นะครับใต้ท้องรถเนี่ยเรื่องหลัก aerodynamic ต่างๆ นานาครบ รถยนต์คันนี้คุณผู้ชมช่วงล่างมีการปรับจูนใหม่ให้สามารถใช้แบบ daily use ได้สบายมากขึ้น แล้วก็gap ความต่างระหว่างโหมดปกติกับโหมดสปอร์ตเนี่ยห่างมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยรถมันเป็นทรงสปอร์ตมันทรงเตี้ยใช่ไหมจะแข็งหรือเปล่าบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณขับแบบ daily use เนี่ยสบายมากๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พอลง track คุณก็มั่นใจมากขึ้นเรื่องของ balance ตัวรถเรื่องของ weight ต่างๆ เปลี่ยนทั้งหมดนะครับเปิดฝาท้ายกันหน่อย ฝาท้ายเนี่ยคุณสามารถเปิดได้จาก กุญแจแล้วก็ภายในรถยนต์นี่คือห้องสัมภาระเนี่ยคุณผู้ชมเห็นป่ะพอเราเปิดฝาท้ายเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีช่องตรงเนี้ยมาจากตรงไหนมาจากด้านข้าง เวลาวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับลมจะมาออกนี้ แล้วก็จะไปออกตัว Air Brake ด้านบน นะฮะที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ นี่คือห้องสัมภาระด้านท้ายก็ถือว่ามีความจุในระดับหนึ่งนะ ไม่ได้เป็นรถที่ไม่ได้มีที่เก็บของนะมีสามารถวางกระเป๋าเดินทางได้อยู่ ทีนี้คุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า เพราะว่ารุ่นนี้นะครับพอคุณขึ้นไปนั่งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันคือแอสตันจริง ๆ เหรอ เพราะว่าคุณอาจจะคุ้นชินความเป็นอนุรักษ์นิยมของ Aston Martin ที่มีจอตรงกลางมีปุ่มใช่ไหมครั้งนี้อ่ะมาดูกัน ประตูเป็น swan door เหมือนเดิมนะครับ เอกลักษณ์ของ Aston Martin คือจะยกออกมาประมาณเนี้ยองศาการเปิดเนี่ย จะเชิดขึ้นแบบนี้ช่วยให้เราขึ้นลงได้สะดวกสบายด้วย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เนาะกระจกแบบ frameless คู่แบบนี้นะอีกอย่างหนึ่งของความเป็น Aston Martin พอคุณเปิดประตูออกมาทั้งผิวสัมผัสทั้งกลิ่นหนังเนี่ยคือยังไงก็คือ Aston Martin ถ้าเกิดใครใช้เนี่ย พอเปิดประตูออกมาคุณได้กลิ่นเลย กลิ่นหนังเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับอ่ะพอดูแดชบอร์ดเห็นป่ะ คุณอาจจะไม่คุ้นชินในการดีไซน์นี้ของ Aston Martin แต่เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะแบบเนี้ยตอบโจทย์การใช้งานมากกว่าเดิมแน่นอนแผงประตูผู้ชมวัสดุหนังนะครับไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเรื่องของความพรีเมียมแล้วก็วัสดุความนุ่มนวลต่างๆ กระจกลงไฟฟ้า4บานเป็นแบบ one step แล้วก็ที่ปรับกระจกมองข้างตรงนี้ เรื่องของการดีไซน์เรื่องของการตกแต่งอันนี้ก็คือสุดตารางเหมือนกันนะครับเป็นงานคาร์บอนแล้วก็มือจับเล็ก ๆ แบบนี้ทุกอย่างพรีเมียมทั้งหมด แล้วก็เอกลักษณ์ความเป็น craftsmanship นะครับ hand built นี่ DB12 เบาะนั่งจริง ๆ ต้องบอกว่าคู่สีของเขาเนี่ย อันนี้เป็นสีโปรโมทเขานะก็จะมีคู่สีทั้งเป็นแบบสีโทนเดียว สี two-tone แล้วก็ mid two-tone แล้วแต่จะเลือกทั้งเรื่องของคู่สีทั้งเรื่องของวัสดุหนัง คุณสามารถมา config คุณสามารถมาเลือกเองได้ทั้งหมด เบาะนั่งนะครับมีการปัก Aston Martin อยู่บนพนักพิงศีรษะตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเบาะ มีระบบเป่าลมออกมาครบ ปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ที่เดิมนะฮะแล้วก็ แป้นเบรกแป้นคันเร่งที่พักเท้านะครับรวมไปถึงระบบไฟหน้า เดี๋ยวเรารีวิวเสร็จผมจะเปิดระบบไฟหน้าให้ดูว่าเขาชาญฉลาดขนาดไหน นี่คือเปิด auto ไว้ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ แล้วก็ช่องแอร์จะเป็นแบบเล็กๆ ตรงนี้ หน้าจออันนี้คือ 10.25 นิ้ว เป็นดิจิตอลเต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัย วัสดุดีมาก แล้วก็ตัววงของพวงมาลัยเนี่ยเขาบอกว่าดีไซน์มันกระชับมากขึ้น การหมุนเลี้ยวรุ่นก่อนๆเนี่ย Aston Martin เนี่ยด้วยความที่รถเขาตัวถังยาวมาก อาจจะหมุนต่อรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 รอบปลายๆเกือบ 3 รอบ แต่ครั้งนี้เนี่ยอยู่กลายเป็น 2 รอบต้นๆ เพราะฉะนั้นความคมความกระชับเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับนี่น่าเสียดายนิดนึงนะถ้าเกิดมีโอกาสขับเดี๋ยวไปลองขับให้ดู เราเข้าไปนั่งข้างในกันดีกว่า เนี่ยพอเข้ามานั่งคุณผู้ชมคุณจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยนี่คือ Aston Martin จริงๆเหรออย่างที่ผมบอกใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้ Aston Martin เนี่ยจะเป็นจอยกตรงกลางจะมีปุ่มเกียร์นะจะเป็นการดีไซน์ที่เป็นแบบโค้งๆมนๆใช่ไหมพอครั้งเนี่ย เป็นดีไซน์ language ใหม่ หลังจากนี้ทุกๆ รุ่นจะมาในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ดูวัยรุ่นขึ้น ดูตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้น แล้วก็ วัยรุ่นเนี่ยอาจจะแบบไม่รู้สึกแล้วว่าเฮ้ย Aston Martin เป็นแบรนด์ที่แบบว่าดูมีอายุใช่ไหมไม่และดูวัยรุ่นมากขึ้น จอชุดมาตรวัดดิจิตอลเต็มระบบ 10.25 นิ้ว สามารถปรับการแสดงผลได้ตามรูปแบบที่คุณต้องการนะครับ ทั้งเรื่องของความเร็ว ทั้งเรื่องของการแสดงระบบ ADAS นะ รวมไปถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ด้านข้าง ช่องแอร์จะเป็นแนวยาว นี่เป็นโครเมียมแบบนี้ ซึ่งมันก็ดูสปอร์ตดูเพรียวดีเนาะ แล้วก็คอนเซปต์การดีไซน์ตัวแดชบอร์ดเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแนวแบบวายออกด้านข้างเรียบร้อยแล้ว สมัยก่อนจะเป็นแบบแนวตั้งแนวโค้งๆใช่ไหมอันเนี้ย เป็นเน้นแดชบอร์ดให้กดลงแล้วก็วายออกด้านข้าง เพิ่มทัศนวิสัยให้ดีขึ้น และก็ช่วยให้รถเนี่ยมันดูเพรียวมากขึ้นด้วย อีกอย่างหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนคุณผู้ชมก็คือเรื่องของปุ่ม Start จะอยู่ตรงนี้ นะฮะเป็นปุ่มที่สามารถกด Start พอเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้ แล้วก็จะเสริมความเป็นจอยสติ๊ก นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดระบบจอตรงกลางให้ดู นี่คุณดูจอ 10.25 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัว touchscreen จอเนี่ยผมว่ารื่นไหล ปุ่มตรงกลางเนี่ยเวลาคุณหมุนเนี่ยมันจะใช้งานตัวจอตรงนี้ได้ แต่ตอนเนี้ยได้แค่ touchscreen จริงๆ รถคันนี้เป็นการเวียนนะฮะในการโชว์รอบโลกนะฮะว่าตอนเนี้ยไปโชว์ที่ประเทศไหนต่างๆ นานาใช่ไหมตอนเนี้ยมาถึงคิวที่ไทยพอดีนะครับ อันนี้คือไฟฉุกเฉินคุณดูเสียง แล้วก็ touching ต่างๆ ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบปรับอากาศแยกโซนซ้ายขวานะฮะการ scroll เนี่ย รู้สึกดีมากนะฮะอันนี้คือปุ่ม volume เครื่องเสียง ปุ่ม volume เครื่องเสียงนะครับ ระบบปรับอากาศ ระบบเป่าลมออกจากเบาะนะฮะแล้วก็เนี่ยช่วงล่างเสียงท่อปรับจูนได้ทั้งหมดนะครับ ระบบ ADAS นะฮะเปิดปิดตรงนี้ คันเกียร์เปลี่ยนเป็น e-shifter แบบนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเกียร์ P นะครับเหยียบเบรกดันลงเกียร์ D เนี่ยเปิดปิดเปิดปิดได้ ที่เท้าแขนนะเปลี่ยนการเปิดเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว บีบ นี่บีบแบบนี้ ซึ่งไม่ใหญ่มากนะครับ มี USB Type C 2 ตำแหน่งแล้วก็ Power Outlet อาจจะวางกระเป๋าสตางค์แบนๆได้นะครับ นะในส่วนถัดมากระจกหลังนะตัดแสงออโต้นะฮะมีตัวซันรูฟทุกชิ้นทุก part จะเป็นงานหนังทั้งหมด โรงผลิตหนังของ Aston Martin เนี่ยก็มีอายุ 200 กว่าปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เขาผลิตให้ตั้งแต่ราชวงศ์อะนะฮะเพราะฉะนั้นความพรีเมียมได้ทั้งหมดเนี่ยมีกระจกมีอะไรมาให้ ผิวสัมผัสดีมากๆ เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรดีมากๆนะครับ ตัวพวงมาลัยนี่ผู้ชม พวงมาลัยเนี่ยเป็น 3 ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้ท้ายตัด paddle shift ยื่นยาวแบบนี้นะฮะแล้วก็ระบบปัดน้ำฝนออโต้นะฮะด้านขวานะตรงนี้ไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกียร์ไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ พวงมาลัยเนี่ยนะครับ multifunction เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับอันนี้คือปรับเรื่องของ Adaptive Cruise Control Set Speed Limit Set นะฮะระบบ Lane Keeping ได้ส่วนขวาเนี่ย ก็คือ Volume เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงโลโก้ Aston Martin เปลี่ยน นี่คือ Cokey P ใน Aston Martin DB12 นะฮะ โอ้โห รุ่นใหม่ล่าสุด แดชบอร์ดใหม่กลิ่นดีมาก ผู้ชมผมอยากให้ทุกคนมาอยู่ในคลิปผมจังเลย เพราะว่าดูแค่ในออนไลน์เนี่ยมันไม่รู้สึกหรอกว่าวัสดุเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงใช่ไหมต้องมาลองนั่งคันจริง กลิ่นดีมากมันเป็นงานหนังที่แบบ เออมันคือหนังของคนรวยอะใช่ป่ะ และก็อย่างที่บอกว่าน่าเสียดายตรงที่เราไม่สามารถสตาร์ทรถให้คุณผู้ชมฟังได้เพราะคันนี้เป็น pre production นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเปิดห้องเครื่องให้ดู แล้วก็บอกถึงเรื่องสเปคให้ฟังกันนะครับว่าน่าสนใจขนาดไหน ส่วนด้านหลังเนี่ยจริง ๆ สามารถนั่งได้ไหมนั่งได้ แต่ก็ ไม่ได้แนะนำอะนะครับแม้ว่าเขาจะมีตัว ISOFIX สามารถติดตั้งเบาะเด็กสามารถทำอะไรได้นะ แต่มันเล็กมาก รถประเภทนี้นะครับกลายเป็นตัว Super Tourer คือมันวางของวางอะไรได้แล้วก็ช่องตรงกลาง ถ้าเกิดคุณติ๊ก option นะครับเอาชุดเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะเอาออกกลายเป็นดอกลำโพงแทน โหเอกลักษณ์ดีว่ะด้านบนแม้ว่าจะเป็นหลังคาก็เป็นงานหนังที่มีเอกลักษณ์เห็นป่ะตรงนี้จะมีลวดลายเดียวกันกับตัวไฟหน้า นะตรงนี้ก็เป็นแบบเดียวกัน นะครับทีนี้เราไปดูระบบไฟหน้ากันดีกว่านะครับว่าเป็นไงเปิดไฟฉุกเฉินนะ เสียงไฟ ฉุกเฉินนะหรือไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีเอกลักษณ์มากนะครับเขาเป็นเสียงแบบนี้เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับไฟหน้ากับไฟท้ายดูซิว่าพวก LED Light Guiding แล้วก็การทำงานของไฟหน้าเวลาเขาตกกระทบกับตัว Layout ของตัวชุดโคมเนี่ยมันสวยขนาดไหนปะ การลงผู้ชมจริงๆต้องบอกว่า รถเขาเตี้ยแบบนี้นะครับอาจจะลงไม่ได้สะดวกสบายเหมือนพวกรถปกติแต่คันเนี่ยลงง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ เนี่ยกวาดขาออกไปแล้วก็ลง นะครับบันไดตรงนี้จะหนาๆตามแบบฉบับของรถที่มีความเป็น wide body แบบนี้นี่คือด้านหลังตรง เป็นไง ถ้าเกิดคุณขับตามคันนี้บนถนนเนี่ยโอ้โหคุณรู้เลยว่า เต็มถนนแน่นอนดูการทำงานของไฟด้านหน้า อย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัว daytime running light แต่ถ้าเกิดคุณเปิดไฟเลี้ยวเขาจะดับเป็นตัวไฟเลี้ยวแทนแล้วก็จะเป็นเอกลักษณ์ iconic 6 จุดตรงนี้ ไฟหน้าเวลาคุณเปิดนะครับตัวไฟเนี่ยเขาจะยิงสะท้อนกับตัวเอกลักษณ์ตรงเนี้ยซึ่งถ้าเกิดมันเป็นที่มืดเนี่ยเขาบอกว่ามันจะสะท้อนแล้วมันจะสว่างมาก อันนี้ขนาดเป็นแบบไฟมีสปอตไลท์นะยังเห็นชัดใช้ได้เลย ผมว่ากลางคืนเนี่ยน่าจะสวย นะครับนี่คือ ด้านหน้านะครับของตัว DB12 เดี๋ยวผมเปิดเรื่องของเครื่องยนต์ให้ดูนะครับว่าพระเอกหลักนะฮะของรถคันนี้ V8 680 แรงม้าเป็นยังไงนะในส่วนของเครื่องยนต์มีการพัฒนาให้ performance เนี่ยดีมากขึ้นด้วยนะครับอ่ะคุณดูเวลาเปิดฝากระโปรงจะเป็นแบบนี้ การดีไซน์แม้ว่าจะเป็นห้องเครื่องก็ยังสวยเลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยนะตัวเครื่องเนี่ยแทบจะเป็นตัววางกลางแล้วนะครับ balance เนี่ยคือ 49 51 นะครับเกือบจะเป็นแบบวางกลางเรียบร้อยแล้ว สมัยก่อนเนี่ยนะฮะพวกตระกูล DB เนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบบเครื่องวางหน้าใช่ไหมครั้งเนี่ยมีการย้ายทำให้เรื่อง position การวางเครื่องนะฮะการ setting พวงมาลัย setting ช่วงล่างนะฮะมีความกระชับมากขึ้นนะครับเขาบอกกันมาว่าขับดี แล้วก็ขับสบายนะครับ range ของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยใช้งานง่ายมากขึ้นอ่ะสเปคของตัว DB12 รุ่นนี้นะครับผู้ชมมาพร้อมเครื่องเบนซิน V8 4.0 ลิตรเทอร์โบคู่นะครับพัฒนาขึ้นมาเป็น 680 แรงม้า เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย 33%เลย แล้วก็แรงบิดสูงสุดคันนี้ 800 นิวตันเมตรนะครับ เพิ่มขึ้นมาจากเดิมประมาณ 18%เกียร์เป็น ZF 8 Speed นะครับ ส่วนเรื่องของช่วงล่างอย่างที่ผมบอกว่าโช้คอัพเนี่ยนะครับปรับหนืดอัตโนมัติด้วยยืดหยุ่นมากกว่าเดิมประมาณ 500%เลย อย่างที่บอกว่า gap ความห่างระหว่างโหมดนะครับ โหมดการใช้งานปกติและโหมด Sport Plus อย่างเงี้ย มันจะมีความต่างมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะลง track หรือจะใช้แบบ daily use นะครับ สบายขึ้นแน่นอน ก่อนปิดคลิปกันคุณผู้ชมเดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะเราจะต้องลองฟังเสียงว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะฮะในการปิดคันนี้นี่ DB12 วางจุดนี้เหมือนเดิม โอ้โห นี่ผู้ชมรถราคาประมาณนี้นะฮะเราต้องปิดดีๆนิดนึง ประมาณนี้นะ 3 2 1 โอ้โหแน่นมาก หลักๆ โดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวขาปิดคลิปเนี่ย ปิดท้ายรถดีกว่า ผมชอบเรื่องของการดีไซน์โป่งซุ้มล้อมาก เพราะเวลาคุณขับตามตัว Aston Martin เนี่ย ผมบอกเลยนะ แทบทุกรุ่นเลยนะ ผมจะต้องมองตลอดเลย เพราะว่าจุดตรงเนี้ย เป็นไอคอนของแบรนด์จริงๆนะครับ มีความเซ็กซี่เวลาขับตามจะรู้สึกถึงว่ารถเนี่ยเกือบจะเต็มเลนเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห รถมันมีความเป็น powerful car มากนะครับและครั้งนี้มีการพัฒนาหลาย ๆ จุดทั้งเรื่องของ performance ทั้งเรื่องของการขับขี่ ทั้งเรื่องของ balance ตัวรถ ทั้งเรื่องของพวงมาลัยที่สำคัญเลยนะครับ ภายในมีการเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนตัว design language ใหม่เรียบร้อยแล้ว หลาย ๆ คนอาจที่เคยใช้หรือว่ากำลังสนใจอยู่เนี่ยอาจจะเคยไปดูแล้วบอกว่าหูข้างในทำไมกี่ปีไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม ถ้าเกิดเทียบกับในตลาดโลกกลุ่ม High Performance Car เนี่ยนะครับรุ่นเก่า ๆ อาจจะแบบว่าเอ้ยดูไม่ได้ล้ำสมัยไม่ทันสมัยมาก ถ้าเกิดไม่ได้แบบว่าอยากจะได้ Aston Martin จริง ๆ เนี่ยบางคนอาจจะไปสนใจแบรนด์อื่นมากกว่า แต่ครั้งนี้อยากให้ลองมาดู เพราะว่าแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่จอใหม่ทันสมัยมากขึ้น ชุดมาตรวัดพวงมาลัยเปลี่ยนทั้งหมดเลย แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยในทุกๆ รุ่นทุกๆ ซีรีส์จะเปลี่ยนเป็น design language แบบนี้ทั้งหมดนะฮะและนี่คือทั้งหมดของ New Aston Martin DB12 นะฮะก็ขอบคุณทาง Aston Martin ด้วยที่ให้ Cokey P มารีวิวนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แค่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยนะผมก็รู้เลยว่าคือ Aston Martin กลิ่นหนัง ผิวสัมผัสทุกอย่างนะครับคือเอกลักษณ์เขามากๆนะครับและราคาค่าตัวของคันนี้อยู่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ที่ชื่อคลิปแล้วก็ใต้ description เพราะวันที่มารีวิววันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเปิดตัวที่เท่าไหร่นะครับหลักๆ โดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ